ท่านผู้ชมคะ ใต้ฟ้าเมืองไทยสัปดาห์นี้ แอนจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ซึ่งมีบทบาทที่สำคัญมากเลยในการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ สี่สิบ ปีไทยเวียดนามค่ะ ไทยเวียดนามนั้นมีเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมานานเป็นระยะเวลา สี่สิบ ปี และเมืองไทยนั้นจะทำอะไรกิจกรรมอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้ เราไปพบกับท่านท่านหนึ่งนะคะ ท่านสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยก่อนอื่นเลยเองอยากขอทราบว่ากระทรวงนี้มีบทบาทในการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ สี่สิบ ปียังไงบ้างคะ
ครับ คือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็น
ใช่ค่ะ
กระทรวงที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบทบาทสำคัญของเราก็คือการดำเนินความสัมพันธ์กับต่างประเทศ แล้วในกรมต่างๆ กรมเอเชียตะวันออกซึ่งผมเป็นอธิบดีอยู่นี้ ก็เป็นกรมที่ดูแลความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออก
ค่ะ
ซึ่งเวียดนามก็อยู่ในภูมิภาคนี้ เพราะฉะนั้น กรมเอเชียตะวันออกก็เลยเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับในด้านความสัมพันธ์เกี่ยวกับเวียดนามซึ่งปีนี้ความสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบ ปี ระหว่างไทยกับเวียดนาม เพราะฉะนั้นกรมเอเชียตะวันออกเป็นหน่วยงานหลักที่จะจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ทั้งมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาก็ดี ภาคเอกชนก็ดี สมาคมมิตรภาพไทยเวียดนาม
ค่ะ
สภาธุรกิจไทยเวียดนามต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองในปีนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นภาคนักศึกษา ภาคธุรกิจ นะคะภาคประชาชนทั่วๆไป ก็คือทำให้มามีส่วนร่วมกันมากขึ้น
ครับ ให้มันมีส่วนร่วมเพราะว่าความสัมพันธ์ไทยกับเวียดนาม ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลกับรัฐบาล
ค่ะ
แต่มันมีทุกภาคส่วนประชาชนกับประชาชนก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะนับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าทางกระทรวงไม่ได้ทำแค่ว่ารัฐบาลไปพบกันเป็นในของฝ่ายรัฐบาลเท่านั้น เพียงแต่ว่าเราทางกระทรวงได้สนับสนุนเนาะให้ภาคประชาชนด้วยกันเนี่ยอุ้ยลองไปมาหาสู่กันเป็นยังไงบ้างนะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ครับ ใช่
ตามที่ที่เราได้เห็นกันอยู่ทั่วๆไปใช่ไหมคะแล้วกิจกรรมส่วนใหญ่นี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ถ้าเริ่มจากในระดับรัฐบาลก่อน แน่นอนปีนี้เป็นปีที่มีความสำคัญ เพราะว่าครบรอบ สี่สิบ ปี
ค่ะ
เราก็จะ ผลักดันให้มีการเยือนระหว่าง ผู้แทนระดับสูงนะครับในระดับผู้นำของทั้งสองฝ่ายนะครับในระดับท่านนายกท่านประธานาธิบดีก็ดีดังที่ได้ทราบกันว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เวียดนามก็เพิ่งมีรัฐบาลใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะผลักดันให้มีการแลกเปลี่ยนการเยือนนะครับอาจจะเชิญให้ท่านประธานาธิบดีหรือว่าผู้นำของเวียดนามมาเยือนประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ อืม
ในระดับ กระทรวงการต่างประเทศเองก็แน่นอนรัฐมนตรีต่างประเทศเรานะครับก็อาจจะมีการเยือนระหว่างกันแล้วเรามีกรอบความร่วมมือต่างๆระหว่างกันอยู่เยอะนะครับเรามีการประชุมระหว่างนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องซึ่งเรามักจะเรียกกันง่ายๆว่าเป็นการประชุมครม.ร่วมระหว่างไทยเวียดนาม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เราก็จะพยายามผลักดันให้มีการประชุมนี้เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับทีนี้ในส่วนของ
ใช่
ภาคส่วนอื่นๆเนี่ยอย่างทางด้านวิชาการเราก็ จะสนับสนุนให้ทางสถาบันการศึกษาเช่นทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมีสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ๆ
จัดประชุมสัมมนาวิชาการเกี่ยวกับความสัมพันธ์
อ๋อ
ระหว่างไทยกับเวียดนาม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของสภาธุรกิจเวียดนามเขาก็จะมีจัดคณะ นักธุรกิจไทยนะไปศึกษาการลงทุนการค้ากับเวียดนาม
ค่ะ
นะครับในส่วนของประชาชนเองเราก็ แน่นอนผลักดันให้มีการเดินทางไปมาหาสู่กัน
ค่ะ
ระหว่างไทยกับเวียดนามให้มากขึ้นเราจะพยายามทำให้มี เส้นทางการคมนาคมต่างๆที่สะดวกมากขึ้นนะครับทั้งทางบกทางเรือแล้วก็ทางอากาศ
อืม อืม
นะครับเราจะพยายามทำให้มีมี การติดต่อแลกเปลี่ยนกันให้มากขึ้นให้มันมีมีความ
ค่ะ
แอคทีฟมากขึ้นนะครับเมื่อเดือนมกราคมเราก็เพิ่งจัด
ค่ะ
เรียกว่าพิธีเปิดตัวก็คงได้นะครับเพราะว่าเราให้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยออกแบบตราสัญลักษณ์ฉลองสี่สิบ
อ๋อค่ะ
ปีไทยเวียดนาม เมื่อเดือนมกราคมเราก็ได้เปิดตัวไปแล้วนะครับก็มีคนส่งเข้ามาเยอะนะครับ
ค่ะ
แปดสิบสาม
อืม
ผลงานจากตั้งยี่สิบแปด
อืม
จังหวัด
โอ้โฮ ตัดสินยากไหมคะท่าน?
ก็มีกรรมการครับว่าผมคนเดียวผมก็จะกลายเป็นความคิดของผมใช่ไหมเราก็ตั้งเป็นคณะกรรมการ
อาค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่านิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้รับรางวัลที่หนึ่ง
อืม เก่งเนาะท่าน
ได้รางวัลนี่เราก็ได้ความร่วมมือจากการบินไทยนะครับได้ให้ตั๋วเครื่องบินให้
ค่ะ อ๋อ
นิสิตท่านนี้ไป นะได้เดินทางไปดูงานไป
ค่ะ
จะว่าไปเที่ยวคงไม่ใช่นะไปไปดูงานที่เวียดนามครับ
เปิดโลกทัศน์ อา ค่ะ
ซึ่งนักศึกษาอันนิสิตคนนี้เนี่ยจุฬาต้องเรียกนิสิต นิสิตท่านนี้เนี่ย จากจุฬาก็จริงแต่ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนครสวรรค์เพราะฉะนั้นคือเราพยายามจะทำให้มันความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปโดยทั่วนะครับเพราะจริงๆไทยกับเวียดนามอย่างที่
อ๋อ ค่ะ
ก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเราก็อยู่ใกล้กันแม้ว่าจะไม่ได้มีชายแดนติดกันแต่จริงๆก็เป็นเพื่อนบ้านกันมานาน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ ดีค่ะ นับเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็โลโก้นี่ก็สวยมากนะท่าน
ครับเราก็พยายามเอาจุดเด่นของทั้งสองประเทศ
ค่ะ
นะครับมารวมไว้ด้วยกันก็น้องนิสิตคนนี้เขาออกแบบได้ดีมากนะครับ
อ๋อ อืมดี
ทางท่านทูตเวียดนามประจำประเทศไทยท่านก็ ดีใจมากนะครับแล้วสำหรับโลโก้นี้ก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นหน่วยงานอะไรเฉพาะของภาครัฐนะครับใครที่คิดว่าจะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ
เออ
สี่สิบ ปีความสัมพันธ์ไทยเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ก็ยินดีเรายินดีให้ใช้ขอให้แจ้งเรามานิดนึงว่าอยากจะไปใช้เพื่ออะไร
อ๋อ
ขออย่าให้เป็นเป็นเชิงธุรกิจเช่นเอาไปติดอะไรขายนั้นอย่าไปทำอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นเพื่อความสัมพันธ์แล้ว
ค่ะ อื ม เชิงประชาสัมพันธ์
ครับเรายินดีให้ใช้นะครับเพราะเราก็ต้องการเผยแพร่ให้กว้างขวางด้วย
อ๋อดีค่ะ ค่ะ เพราะโลโก้สวยจริงๆนะท่านแอนเห็นแล้วว่าโหมีงามนะเป็นเลขสี่สิบอ่อนช้อย
ครับ ครับ
มีดอกไม้ด้วยมีสถานที่สำคัญด้วยจัดได้อย่างกลมกลืนลงตัวทีเดียวเลยนะคะ
มีดอกไม้ใช่ใช่ครับ ครับ น้องเขาก็อยู่ครุศาสตร์
ค่ะ
จุฬาแล้วก็อยู่รู้สึกภาควิชาศิลปกรรมศาสตร์คงเก่งในเรื่องออกแบบอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากเอ่อในการจัดเอ่อประกวดโลโก้แล้วนี่ในมีกิจกรรมอื่นๆอีกบ้างไหมคะ เห็นได้ข่าวว่ามีเรื่องของไปรษณีย์หรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
ครับ ก็จากจากโลโก้นี้เราก็นำจะไปใช้ในประโยชน์หลายๆอย่างและอย่างที่ได้เรียนแล้วว่าเราพยายามให้แต่ละภาคส่วนมีเข้ามามีส่วนร่วมเมื่อตอนเปิดตัวเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานมานะครับบริษัทไปรษณีย์ไทยก็ได้กรุณามาด้วยเราก็ได้คุยกับทางบริษัทไปรษณีย์ไทยแล้วว่า
อืม
วันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยจะให้เป็นวันแรกจำหน่ายของ
อ๋อเหรอ
ดวงตราไปรษณียากรหรือที่เราเรียกกันว่าสแตมป์สแตมป์ที่ระลึกไทยเวียดนามนะครับสี่สิบปีไทยเวียดนาม
ค่ะ
วันที่หกสิงหาคมเนี่ยจริงๆจะเป็นวันที่ครบรอบสี่สิบปี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวันที่ห้าเราก็จะเป็นเป็นวันที่เราเปิดตัวสแตมป์
อ๋อเซิร์ฟเปิดตัวสแตมป์อย่างเป็นทางการเลยใช่ไหมโอ้โห
นะครับ ใช่ครับใช่
มันต้องรอดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็มาแสดงว่าสแตมป์นี้ก็เอาเป็นจำหน่ายที่ใช้ได้ทั่วๆไป
ครับ อ่าครับก็คือสแตมป์ปกติเพียงแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้
ใช่ไหมคะ
ความที่เราก็ทราบกันนะครับเดี๋ยวนี้เราใช้มือถือใช้อะไรไอทีกันเยอะไปรษณีย์อาจจะมีการใช้น้อยลงไปหน่อยแต่ว่าในวาระสำคัญต่างๆอย่างเงี้ยสแตมป์ที่ระลึกต่างๆเราก็พยายามที่จะจะให้มี
ใช่ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
โอกาสสำคัญที่ทางไปรษณีย์ไทยเองก็จะได้ผลิตสแตมป์ที่ระลึกแล้วก็เป็น
ใช่
เก็บเป็นเป็น
ดีค่ะเพราะว่ามันเป็นเป็นวาระสำคัญนะคะท่านผู้ชมในการที่เรียกได้ว่าเป็นวาระสำคัญที่ทำนะเพราะไม่ต้องสี่สิบปีเนอะแล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยเป็นที่ระลึกมาถ้ามีกิจกรรมเพิ่มเติมอะไรอีกนอกจากนี้ไหมคะ
ของสะสมได้ ครับ คือนอกจากที่ทางกระทรวงการต่างประเทศจะติดต่อหน่วยงานต่างๆเพื่อให้ทำกิจกรรมในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับสถานเอกอัครราชทูตของเราที่กรุงฮานอยสถานกงสุลใหญ่ของเราที่โฮจิมินห์ก็มีกิจกรรมต่างๆในส่วนของทางนู้นด้วยแล้วทางรัฐบาลเวียดนามเองก็จะมีกิจกรรมที่โน่นด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับเช่นเราอาจจะจัดเทศกาลไทยใน
เออ
เวียดนามก็เพื่อให้คนเวียดนามเนี่ยได้รู้จัก อาหารไทยมากขึ้นรู้จักสิ่งของของเมืองไทยมากขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
นะครับแล้วที่เราบอกว่าสี่สิบปีจริงๆเราก็พูดกันว่าสี่สิบปีสี่สิบปีแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ปรากฏ
เราอยู่ตรงนี้กันมานานใช่ไหมครับเพื่อนบ้านนานมันมากกว่านั้น
นาน ค่ะ
อย่างตอนที่เวียดนามเขายังต่อสู้กับอาณานิคม
ค่ะ
จริงๆแล้วประเทศไทยเรานะครับก็มีบทบาทในการช่วยเหลือเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการสัมมนาวิ
ค่ะ
ทำวิจัยเรื่องนี้ว่าในช่วงกลางทศวรรษ ศตวรรษที่ยี่สิบนะครับช่วงนั้นซึ่งเราช่วยเวียดนามเขาต่อสู้ในการที่จะปลดแอกจากอาณานิคมเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
บทบาทของไทยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กทำเป็นหนังสือสรุปออกมาด้วย
โอ้ดีนะคะทำเป็นหนังสือออกมาเลยใช่ไหมคะโอ้เป็น
ครับ ครับ
นับว่าเป็นหนังสือนี่
ก็จะได้มีความยั่งยืนคือจะได้เหลือเป็นหลักฐานไว้ด้วย
ใช่
นะครับ
<laughs> นับเป็น concept ที่ดีนะคะท่านโอ้ท่านผู้ชมคะนับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากเลยนะทำให้
ครับ
เอ่อความเป็นเอ่อคนไทยและเวียดนามเนี่ยมีความแน่นแฟ้นกันเป็นเพื่อนกันใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะซึ่งความสัมพันธ์นี้เราก็เริ่มมานานแล้วใช่ไหมครบสี่สิบปี
ครับ
ใช่ไหมคะเริ่มตั้งแต่อีกทีสิคะวันไหนนะคะ
ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่เราสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตทางการ
หก หกสิงหาคม สองห้าหนึ่งเก้าที่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะท่านผู้ชมนะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะว่าจาก
ครับ
สี่สิบ ปีที่แล้วที่อาจจะลุ่มดุ่มดอนดอนเราก็มีความพยายามความเพียรที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีกลับมาให้แน่นแฟ้นดียิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นและเชื่อว่าปีหน้าก็จะมีความสัมพันธ์และกิจกรรมที่ดีเหมือนกันแหมเสียดายจริงๆเลยนะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะท่านผู้ชมคะแต่ก่อนจากกันนี่เรามีอันนี้กาแฟเวียดนาม จี เจ็ด นี่
กาแฟดังกาแฟดังครับ
หอม ใช่ใช่ไหมคะท่านเนี่ยกาแฟนี่มา
ครับ กลิ่นหอมนะครับ
อัน <laughs> ค่ะท่านสองรางวัลใช่ไหมคะสองรางวัลแล้วเราจะ
ครับ
แต่เกิดให้คนเยอะเขาอยากได้กันทำไงดีแล้ว
ก็ให้ตอบคำถามดีไหมครับ
ดีค่ะดีค่ะเอ๊ะคำถามอะไรดีคะท่าน
เอาง่ายๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับรายการวันนี้ก็ขอถามท่านผู้ชมว่า ไทยกับเวียดนามสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างกัน เมื่อวันที่เท่าไหร่ นะครับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีพศอะไร
อ่า ใช่แล้วนะคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชมนะคะความสัมพันธ์ทางการทูตมีเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรส่งคำตอบชื่อและที่อยู่ของท่านมาที่
นะครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก นะคะสองรางวัลเท่านั้นรีบส่งกันมานะคะค่ะงั้นเวลาหมดลงแล้วนะคะท่านยังไงแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านทีหนึ่งนะคะในการที่ให้ข้อมูลที่ดีมากมายเลยนะคะงั้นวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ